สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ บอบอ สรุปมันขึ้นไปแส
เอ้า ผมขี่น้ำซุ่มไปวัดไป
ไปหอดบ้าน
เป็นไปบ้านนั่นรถเมล์ผมขี่กลับบ้านเลย
<laughs> โอ้ยร้านบ่เปิด เออ โอ้ย ไก่ตายบ่แห้งแล้วก็ยังหมู่จักวางโทรศัพท์อยู่เนาะ ปงแหน่สังขารนั่น
ปวดขาแต่ว่าอัน ย่านอันกระมวลไส้อันเขาว่ากระมวลไส้อันแซงข่อยแล้วว่าสัตว์ก็เลยบืนออกมา
ย่างก็บ่ได้ก็
มีคน
ยังสิโพดโพเบิ่งแหน่พี่น้อง
มีคน <laughs> มีคนทักบอกข่อยว่า
อย่ามาเศร้าใส่ข่อย
กระมวลไส้อัน ฮะ ขายครีมบ่
มื้อคืนมื้อคืนข่อยซ้อมเตะจังซี่ล่ะ
ขายครีมบ่
เอาสวัสดีน้องหลาครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วเพลงละห้าร้อย
ที่รีบบอกนี่เลย
ของ ของแม่ แม่ไหมฝากมาให้
โอ้ขอบคุณครับ
เพิ่นฝากมาให้แต่ไล่ ไล่เดือนก่อนแม่น
โอ้ขอบคุณเด้อขอบคุณที่แม่ไหมนะครับของฝากของตอนขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ
ทางกระได
คลิปลงพื้นรถ
โอ้ย
ไปถามเนี่ย
ว่า
เมื่อวานนี่เกือบใจขาดตายบ่ได้หยอกข่อยบ่
เด้ อีหลี ฟาดคอยคอยซักอยู่ผู้เดียวอยู่ห้องตะลิตนไหม
ฮะ
แห้งอีหลีแห้งแห้ง
ข่อยว่าตัวข่อยบอกอะไรอย่าไปนอนผู้เดียวนอนตากแดดอยู่นี่หมู่เขาเห็นเขาก็สิไปแก้ขาเขาห่ม
แห้งอีหลี แห้งอีหลี
โอ
แล้วจะคลิปลงนี่สี่หาคลิปแล้วบ่
้ ฮะ ไอ้ขี้ของก็ออกมา
กำลังสิเมื่อพอดี
เมื่อไหร่ยัง
เอาเมื่อตัวบ่มีหยังบ่บ่มีหยัง
เอาจะบ่ได้ซ้อมเพลงบ่
บ่บ่มี นี่ มีฝากใจใส่ทัศวรรค์มีอยู่
ฝากใจท่านต้อง ฝากใจนะเศร้าสักวัน
เออฝากใจแต่ทานตะวันเนี่ย
ไอวิทไอวิทผ่าสินไหมใส่สินให้มึงไง
ลองไหม
ใส่สินลองน้ำเด้อ
โอ้
โอ้ลองละบาดนี่
โอ้ แม่นบ่หาว่าอีกแล้ว
เออไปใส่สินเท่ากัน เอาเทพธิดาพาชินเนาะไปใส่สินท่านลองไปได้เด้
ใส่สินตัว
ถ้าสันมันจะขึ้นต้นว่า
ห้วย
ฮะ
ห้วยถือใจได้ไหมห้วยถือใจได้ถือใจเห็นบ่
ถือใจเนาะถือใจ เออ
ห้วยตายเล่า
วิยาว่าตัวแล้วใส่ส่งร่องซะ
เบิ่ง ฮะ
ไม่ยังทูมัด
สู้มัด กระมุนชัยเด้
คือเพลงคือมีแต่สากล
เดี๋ยวเป็นยังทูมัด
กระมุนชัยลองสู้มัดไปไหม
ลองบ่เปลี่ยน
เพลงเบิร์ดไปไหม
โอ้เพลงเบิร์ดเขาร้องได้สบายเขาร้องได้ทุกเพลงเลยเบิร์ด
ผู้ใดลองเบิดบัดได้แน่ผู้มัดได้แน่
<laughs>
เซลเบอร์เซเป็ดเซลเม็ดเซลเม็ด
อีหยัง
สู้มัดเลย
อีหยังอีหยัง <laughs> เอาใหม่ดู
สู้มัดเฮลเมเซเม็ดสุลมัดสุลมัด สุมัดสุมัดสุ
เจ้าทายในกล้องหน้าดำๆนะบัดกล้องไฟนะคือทายผู้ใดก็ใสแท้
บ่
เอาไปดึกทีมโทรศัพท์นั่น
เอากัดหนาใสแต่ว่าอัน
ก็สิไปหลอกทั้งทั้งเวที
มาหายเฮาอีกไหมว่าเฮาอัน
กล้องตำกันอยู่พี่น้องอุ้ยกล้อง
โบ
ไม่ขาวบ่นี่กล้องเพิ่นเออขาวอีหลี
เอา
โบมามาหายเฮาว่ากล้องเฮาหน้าแหล่พะนะ
อีหลี
ก็เหลืออีหลีไทยข่อยก็ยังเหลือเลยกล้อง
มัน เออมันบ่ถือถิ่มเลยโทรศัพท์เจ้า
มันมันสดโพด
สดโพด
ประเทศไทยรูปเจ้าของพวนนะแอปสามร้อยแปดสิบกว่าแอปพุ่น
อันขาวแห้งเด้
เออ
มื้อนั้นรูปรูปที่เราโพสต์ข่อยมาผู้ใดเอาการใจไม่เลยสิน ไปเฮ็ดหน้ามาแต่ยามใดซั่นเนี่ย
บัดถ่ายหมู่น่ะอุ้ยแหล่ว่าซั่น
ว่าแม่แต่โอ๊ย
ข่อยว่า
พอเอาโยนถิ่มเลยโทรศัพท์
ข่อยว่าคันการใช้มือขึ้นข่อยย้านประเดชตอนนั้นอยู่อยู่เจ้าแน่นอน
เงือดหลาย มื้อแลงมาเขาอยู่ว่าแมวล้าน
บ่ไหวบ่ไหว
ฮะ
หูหูโตเจ้าของอยู่
เอาจะบ่ไหวแล้วจะออกมาหาที่แตกยังเนี่ย
ปวดขา
ประเดชตอนนั้นยังอยู่อยู่เด้คือสิบ่มา
ป๊าด
โอ้ยโทษ
ฮะ
สวัสดีครับ
ออกมายังก่อน
ออกมาเขาเขาซาบาอันกระมวลไส้ ได้ แซงคิวแปดเจ็ดแปดคลิปพะนะเขาก็เลยออกมา
โอ้บ่บ่มีเจ้าก็สบายใจข้อยคือจะถ่ายหยังข้อยก็ยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายโลด
ขนาดขนาดป่วยแหม ขนาดป่วย ได้สี่คลิปว่าซั่นอย่างต่ำ
มื้อนี้มื้อนี้นะ
แม่น
บ่ตายแล้วเด้เนาะไปไปถ่ายแล้วก็ไปตายเด้อบัด
วี เพิ่นว่าอัน
คอย
ยัง
คอยมันร้อนแล้วเหลือแต่เจ้าสกิสีดบัดนี้
เจ้าผ่านยี่สิบสี่แล้วเด้เนาะเออยี่สิบสี่ชั่วโมงเรา
ผ่านล่ะ
โอ้กล้องข่อยคือมั่วแท้บัด
เราหลอดแล้ว
เอาก็
เจ้าคือ
งามปานนี้ตัวเนาะ
บ่เจ้าคือหน้าแหล่แท้บัด อุ๊ยอย่าเอากล้องบังหน้าเจ้าของนะนะให้หมู่ถ่ายนำมาเปียง
อุ้ยแต่ว่ามันกล้องไผกับกล้องในการใช้อันเดียวกันเด้แต่ว่าทางไทยแล้วหน้าขาวเด้
เออไอโฟนเนาะ กล้องอันนี้กล้องบ่ตัวแหม
นี่ มันมันขาวอยู่เนี่ย
กล้องบ่ตัว กล้องก็บ่ใช่กล้องตัวแหมกล้องหลอกลวง กล้องหลอก
บ่ว่ามันกัดมันกัดแต่ว่ากล้องเราหลายๆเด้ล่ะ
เออแปดก็แปดตัวคุณแม่ป๊าดหนึ่งเนี่ย
กล้องไอ้กล้องไอ้เกมหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
ห้าห้ากล้อง
เฉพาะมันหา เฉพาะมันขาวเนาะ
เข้าสามมันยังว่า
เอาข่อยมีเงินเนาะก็สิซื้อใส่อีกจักสิบกล่องก็ได้เด้
วิธี
เอายิ้มกว่า
เออ วิธีการยิ้มแบบการชัย
จะพาไปฉีดพรุ่งนี้ไปไหมนี่
ฉีดอะไร
ซีโนแวคกับ
บ่ข่อยเห็น
ซีรีส์แหละ
แอเลต้าโอ้ยแอเลต้าบ่
ข่อย ข่อยเห็น
กระบูกระบูโรน่า
โอ้กุมลนา
ข่อยเห็นสภาพเจ้าแล้วข่อยบ่รับดอกข่อยบ่ได้เออ
กูอยากไปฉีด บอกเลยไปมีลูกบอกลูกไม่ร้านบอกให้ฉีดเมื่อไรเมื่อย
เป็นหยัง
พอ สะบัด
เอาเจ้าเจ้าเจ้าเอาติล่ะ บอกพี่บอกน้องติล่ะบอกพัน
มีลูกบอกลูกมีร้านบอกร้านครับพี่น้องไปฉีดเลยครับ
เออ
ไม่เอา
ไปฉีดเลยเพราะว่ามันจะป้องกันเราอ่าใครไม่ฉีดแสดงว่าเวลาติดแล้วมันซีแลนเขาปอดเลยเห็นนะ
เออ เมียน
ถ้าใครฉีดมันมัน
ทั้งติดแล้วเดินทางก็ยากเพราะ
มันติดแต่ว่ามันมีภูมิต้านทานใครเออแมนต้องไปฉีดครับ
เมียนไปไสมาไสก็ ผ่านต้องผ่านด่านถ้ากันออกไปมามันกลายเป็นผ่านด่านได้บัดนี้
ต้องไปฉีดครับไม่ตายครับไม่ตาย
เดี๋ยวเจ้าเมื่อวานเจ้าเป็นหยัง
ฮะ
เจ้าเมื่อวานเจ้าเป็นหยัง
เอาอันฤทธิ์ของอันอีนี่ซื้อวัคซีนซื้อ
รีดหยัง รีดอะไร
เอาพี่น้องลำล่าซะก่อนนะครับเตรียมไอ้เกมเราสิเขาเพลงเราสิวิดีโอสุมาเกมไปเพลงเก่าเพลงเก่า
เออเอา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 
โอ้พี่ข่อยพี่ข่อยพี่ข่อยไปก่อนไปก่อน
ลำล่า
โอ้ยบ่ฮ้อนแดดบ่อีหล่ะ นี่ยังอ่ะ มาแต่เช้า <laughs> มาขี่รถใหม่พี่น้อง มาขึ้นรถใหม่ก่อน เอาการใช้ไปใช้แล้วพี่น้อง โอ้โอ้คันนี้คันนี้ โอ้ โอ้เขาว่ามันคันนั่น
สวัสดีครับ
เขาว่ามันคันนั่นไหม
โอ้ยขั้นนั้นคนนั้นออกบ่ออกก็ง่ายแล้วแล้ว
อีหยังบัน เอาผู้ใดอยู่ข้างหลังนี่
คอย
ฮะ
คอย
โอ
เจ้านี่คอย
้
เย็น
อันนั้นเจ้าอันนี้คอย
อู้เย็นอีหลีอ่ะอู้ให้ขี่ได้เด้อบ่เคยขี่จักเที่ย
อยู่ขึ้นมานั่งน้ำเหล้าซอกเก้าซอกกันหนึ่ง ไม่แหกหนามรถ
โอ้ยคือมีแต่ขี้ดินแถรถใหม่แหม
เอา
อุ้ยแต่ดีที่ว่ามันเป็นหนังมาเลยรถรถคอย
บ่ทันได้ล้าง
ฮะ
เด้อออกมาเป็นเบาะผ้าได้คอยเป็นหุ่มเอาเอง
บ่หนังเด้
คันเบาะผ้ามันมันมันสีสกปรก
บ่อัน รถหยังคือสกปรกแท้ ออกมาใส่ดินติ
เอาหมู่บ้านนี่อันไปฉีดวัคซีนมันก็มีขวดน้ำขวดหยังอืม
แกคนไปสนามแม่นบ่นี่
ให้ขี่ให้ขี่เอานี่ในหมวก
ไม่
ป้าไปเซเว่นป้าข่อยสิเลี้ยง แต่ว่ากลับมาอีกเด้อ
เอาเราเราสิเมื่อแล้ว
ข้อยสิเมื่อแล้วข้อยสิไปพักผ่อน
อ๋อจะสิเมื่อให้หยังเจ้า
ข้อยสิพักผ่อนแล้ว
เห็นหน้าข่อยคือเชิงส่งเงินสิตายซักงักๆลงแท้
มึงอันปวดหัวแห้ง
อุ้ยกินรถก็หอมดีเนาะคือจังรถตู้อุบลมุกนี่นะ
โอ้โอ้
ๆเอา
ข่อยจื้อ <laughs> ข่อยจื้อกินได้แหมข่อยคิดฮอดตอนเรียนข่อยย่ำเที่ยวบ้านเที่ยว
โอ้
อุบลหมกพ
เมื่อเที่ยวไปเรียน
เอาไปเอาไปเรียนโดยสารเด้อ
นา
รถตู้อุบลมุกดาหารเนี่ยคนอุบลรถรถกินก็สิเป็นแนวนี้
รถเจ้า อืมเอาไปเรียนไปเรียน
แม่
เนาะ
ไปเรียนเอาไปเรียน
รถสหมิตรเนี่ยแหมข่อยขี่รถตอนไปเรียน
สิเอาไปล้างอยู่ แต่ว่าให้
ล้างให้ยังบ่ทันพออันนี้อยู่ห้องก็ออก
ให้ฝนมัน
อย่าเฝ้าล้าง
มาใหม่ๆนะดูดฝุ่นซื่อๆก็พอ
เนาะ เนาะ
แม่น
เออ ล้างล้างดูก็บ่ดีเด้เออล้างดูล้างดูก็บ่ดีสีมันสิอันนั้น
บ่ทันพออาทิตย์อยู่เด้นี่ แม่นบ่ต้องล้างดอกซั่น
แม่นมันมันหน้าฝนมันจะเฝ้าล้างดูเถาะมัน จะ
พี่น้อง
ครับผม
เบิ่งกล้องข่อยการใช้นาแลก็ข่อยอีกเห็นบ่
เบิ่งระบบมันแบบ อืมตรงนี้มันใส่อิหยังบ้างนี่
การใช้นาแลก็ผมอีกที่พี่น้องถ้ากล้องผมนะ
เบิ่งอันนี้มัน
มันแต่ถ้ากล้อง
อุ้ยเออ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 
ถ้ากล้องเพิ่นน่ะ
เฮ้ยดีวะแบบเลื่อน
คือหยังอะ
นี่ไง
บันได
ใส่โอ้ย ลง
จะไปน้ำหอมไว้
บ้าพี่น้องรถรุ่นนี้
ปกติมันสิงัดขึ้นงัดลงเนาะอันนี้เนาะ
แม่น
แม่นรถ
อันนี้บ่ต้องมาควงแขนยากเลยนี่เปิด เปิด
รถรถรุ่นนี้มีบันไดเลื่อนพี่น้อง
เปิดเลย
อืม
เออคนเฮาก็บ่จัก
คือ อันนี้ก็เลื่อนอีกเนี่ยเลื่อน
อ่า
ไปเจ้าไปเจ้าก็เลื่อนลงไป
ระบบเลื่อน แบบกว้างอีหลีข้างหลัง
เออคือคือคือบ่เฮ็ดบ่แบบเปิดประตูออกแล้วก็เลื่อนลงไปให้เจ้าอีก
เพราะอันนั้นรถคนป่วย
เอา
เอาไว้ให้เจ้านั่งอันนั้น
โอ้บ่
อันนี้เป็นหยังไง
พอไปเซเว่นแล้วกลับมาใหม่
บ่บ่ปวดหัว
โอ้อันนี้สายขาดโอ้
เจ้าออกมาหยังซั่น
ป๊าด
อิหยัง
สายขาดบ่นี่
บ่ใส่ผูกคอตายได้นะ
เอาจักแล้วเขาบ่ฮู้เด้
โยงออกมาได้ทึ่งๆพี่นะ
บ่ฮู้เด้บ่ทันเห็นอยู่เด้
คือมันเป็นมันเป็นระบบอีหยังวะนี่วะ
ใส่
จัก
กับล็อกข้างหลังเด้เออนั่นล่ะ
ล็อกข้างหลังหมด
ไม่ใช่นี่ไง
ว่าอันนี้มันก็มีของมันอยู่ต่างหากมันดี
บ่
อันนี้สายอีหยังวะสะเด
คือล็อก
ซ้าย
เบลเบล
เบลอะไรหรือเปล่า
เบลข้างหลังเด้
ไปต้องไปเบิ่งในคู่มือมัน
บ่แม่น ล็อกไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เบาะเด็กหน่อยไง
บ่เบี้ยวข้างหลังก็มีไผมีมันอยู่น่ะ
อ๋อ
ไอ้เบาะเด็กน่ะเบาะเด็กหน่อยไหม
เอามันไปจากสันเลยติ
ใช่
แม่นนี่นะมันลงมา
เบาะเด็กหน่อยเอาเบาะคือคือคนมีลูกนะแต่จะเจ้าบ่มีลูกเจ้าตัดทิ่มรถ
บ่ อืม
อืม แต่ว่าคนสำหรับคนมีลูกเอาเบาะนั่งปุ๊บก็สิมี
ว่าอยู่จังซี่ คือมีอันเดียวนึง
ข้างนี้บ่มี
เหยียบปุ๊บ นะ
เออบอกกับเฮาก็เห็น
ก็เจ้าตัดทิ่มรถเจ้าบ่มีลูก ข้อยว่าตัดพ่วงเจ้านะ
ฮะ
อย่าว่าดอก
พ่วงตัดทิ่ม
อย่าไปส่วนเราแห้งแล้ว
เออ
โอ้ขอขอโทษ
เปื่อยได้ขอยเปื่อย
เมื่อคืนข้อยเอาน้ำข้อยเอาน้ำพดปลูกลูกไว้
อุ้ยแต่ว่าแต่ว่าสีเบาะมักสีเบาะนี่เดี๋ยวนี้มักสีเบาะมันแห้ง
หึ คล้ายๆรถรถซีบอเจ้าเลยบ่
อันนี้ขอเป็นหุ่มเอง
บ่
เบาะน้ำตาลดำนี่มันสปอร์ตดีมันสีสวยดีไหม
ส้มรถไหมพี่น้อง
รูปทรงข้างหน้าเออ มามาชมรถใหม่แหละก็มาแสดงความยินดีครั้งแรกที่ได้ขึ้นด้วยนะครับ
เฮงเฮงรวยๆเนาะเดินทางปลอดภัยทุกเส้น
แม่ไหน รวย
แม่นแม่นแม่น
ทาง
ๆให้ออกทะเบียนก็ให้ออกมันถูกเลขโลด
อืม
แม่นสามตัวตรงๆเลย
ออกทีละตัวซะ
ลาวห้าน้อย
โอ้ยออกแต่ละตัวสิได้
เอามันเอา
เวียดนามจีนญี่ปุ่นออกเบิดโลด
มันจังได้อันหลายตัว
อันนี้มิตซูบิชิบอก
มิตซูบิชิ
อีเขียวก็ไม่สู้ว่ะ
มิตซู
เออเราเรา
มันแลนดีเลย
มันมันคันผู้ใดมักรุ่นยี่ห้อใดก็สิออกแต่นั้นคือจังบางเฮือนเนาะเขาเจ้าก็สิออก
แม่น
คนละรุ่นแต่ว่ากันยี่ห้อเดียวกันจังซี่
อืม
เอามีกล้องอยู่เจ้า ถ่ายวิดีโอให้หยังซั่น
กล่องอันนี้เลย
โอ้ยคันแม่นข้อยข้อยบ่ถืออั่นโทรศัพท์ถ่ายเด้พี่น้องมื้อนี้
เจ้าก็สิเอากล้องนี่จะลง YouTube ให้พี่น้องเบิ่ง
เออก็แล่นไปนำทางแล้วก็ตัดลง YouTube โลด
เฉพาะคน
ก็เว้าไปผู้เดียวเนาะ
เฉพาะคนเบิ่งเจ้าหลายเนาะ
เอาซะ
โอ้สมอนสมอน
เออ
สีกล้องจะเป็นจังซั่นบ่
ก็สารคดีเนาะแบบครับพี่น้องเออเจ้าไหมครับพี่น้องขนาดนี้
นี่สารคดีเพิ่น เอาแล้วขี่เขาวัดก็สิเห็นหมด
เออ
เออก็แม่นแม่นก็
ที่ซั่นเนาะ ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานซั่นดอกว่าเขาวัดก็ได้
ฮะ บ่บ่แต่ว่าคันคันเราเข้าวัดน่ะเราบ่ได้เฮ็ดบุญดอก ร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ็ดหยัง
อืม
เฮ็ดหยัง
บ่หลวงพ่อก็เณรน้อยนี่ล่ะ
นั่นเอาเราก็เป็นผู้ บวรศาสนาเราก็
ใครใครอยู่ได้คอยว่าเขาวัดเจ้าบ่ค่อยเขาวัดเจ้าระวัง
ถวายเบิดนั่นน่ะ
เอา
ไว้
ว่าเขาหยังซั่น
ฮะ
ขอโทษ
เขาเตลิส
เอา เจ วี บี คือพายกระเป๋าใบๆเมื่อแล้ว
เอาเข้าเมืองเลย บ่มีหยังได้มัน
มาส้มรถใหม่
อ่าก็บ่มีอิหยังเนาะ
มาซ้อมแล้วเพราะว่าเพลงข่อยอีกเพลงหนึงบ่ได้เพิ่นบ่ได้แกะว่าซั่น
บ่มี มื้อแลงพุ่นแหละจั่งมาเข้าแมวล่าเมื่อดอกมาเถอะ
เมื่อคือกัน
ผู้ใดเลยมาซองรถนี่
เมื่อคือกันนั่นนี่
ไปเมื่อดอกจ้ะ
อะไร
ไปใช้ครับ
เมื่อตัว
มาส่งรถใหม่
มันบ่มีอิหยังพี่น้อง
เอามาซองนี่
เดี๋ยวกลับไปหากินข้าวแล้วก็
เออ
กลับไปพักถามมาเข้าแมวล่ามื้อแลงแล้วกัน
แมนจบข่าว
ครับ
เออไปไปสั่นเดี๋ยวไปหา
โอเค อ๋อเดี๋ยวพากันไปไสนั่น ฮะ ไปไส ฮะ พิทยาไปไส
ไม่ได้ไปใส่หรอก
ไปกินข้าวบ่
ต้องไปกินเขาวบ่
กินข้าวแล้วไป
ย่างเลย
ไปหากินข้าวปะ ไปกินไสอ่ะ
แล้วเขานี่ซ่อม
ร้านเก้าฮ้อนบ่เออโอเคโอเค
ป้าไอ้ตามไป
คือ
เขาบ่มาเขามาแล้วเขาก็
ไปกินข้าวซะก่อนถ้าเขาแมวล่ามื้อแลงเพราะว่ามันบ่มีหยัง ไม่มีอะไรเลย
โอเค
ทายอีหยังล่ะเด้อ
ฮะ
ทายบ่
ถ้าบ่
มาไทยเอาหนูนี่มาไทยเอาหนูหาเขาแล้ว
เออ
นักร้องมาไทยเอาหนู
ไปร้านเก่าบ่
ร้านไหนใช้บ้านไปใส่
ไปกินข้าวไหม
กินใส่นั่น
การแท้เราเมื่อแล้วเราบ่ได้มีหยัง
นักร้องในพระเอกเอาพวกเขานางเอก
ไปร้านเก่าไหมเออไปร้านเก่า
ร้านไหนร้านเก่า
ร้านเราเคยกิน
แฟนปลาพิเศษ
เดี๋ยวไปร้องเพลง เพลงหนึ่งก่อนจังสินำคนไป
เนี่ยให้จังซั่นเด้อ
เอาบ่ทันได้ร้องไปเพลงเดียวนึงแหม่
ไว้ให้ท่านได้ร้องท่านได้บ่ายไหมมันก็ได้วางไว้สิบ่ได้ร้อง
ไปสั่นไปร้องพุละเพลงจังไปแป๊บเดียวไป มาสิพาไปร้อง เร็วๆสตาร์ทรถหาก็ได้
เดี๋ยวใจอย่าว่างสายเด้อเอ้ยแล้วสิเบิ่งพระเอกร้องเพลง
โอ้เป็นจังไดกันคือจังกัน
ฮะ
ทั้งดับทั้งสตาร์ทอยู่
มัน
อีอีโบก็ลงไปนั่นเอาวันโบไปนำกัน
เอาลองให้เพื่อนสนะพี่น้องมากัดไปนะ แล้วแล้วพี่น้องนะครับ ทีมงานอาจารย์เพิ่นจะไปกินข้าว อันนี้ทีมงานน้องสาวนางเอกเฮานะครับ
มาก่อนหมู่
นางเอกน้อย นางเอกน้อยนางเอกจอยนางเอกอ้วน
เดี๋ยว
นะ
อันสุดท้ายไหม
อ่ะนางเอกนางเอกน้อยนางเอกจอยนางเอกอ้วน เดี๋ยวไอ้สิหันมาหาอาจารย์นักดนตรี ทีมงานอาจารย์นักดนตรีเพิ่นเยอะกสิพักไปกินข้าวครับพี่น้องนะครับ
เอาที่ไป มีเวลากับแกถาม เด็กที่เก่าละ
<laughs>
ไปแม่งพวกแล้วก็ดีดี
กินข้าวกันยัง
ยั่งค่ะ
กินแล้วก็นอนใช่ไหม
สารนอนอยู่แถว
โอ้ อันนี้อั่งเปานะครับคือดูแท้
ไปเขา
ฮะ ยัง คือบ่ขึ้นอันธรรมดาเขามุงหลังคาเขาก็ขึ้นง่อยถึงหลังคาพุ่นนี่อันนี้มายืนเก้าอี้มันบ่แม่นเด้
เฮียนหอ
ฮะ
เฮียนหอ
นั่นล่ะ เห็นบ่เวลาเขาเฮ็ดเรือนเขามุงหลังคาเขาก็ขึ้นนั่งถึงหลังคาอันนี้อิหยังมายืนเก้าอี้เอาแหมมันแม่นติ
ที่แรกอะ ปกติเพิ่นสิมุงหลังคาก่อนแม่นบ่เพิ่นจังมาเฮ็ดแอ้มแม่นบ่
เออ
อันนี้แอ้มก่อนยังมาเฮ็ดหลังคา
โอ้ฝนตกมาทางในก็มุนเบิด
เคยเห็นบ่
เออโอ้นี่ล่ะนี่ล่ะ
อืมมันก็เห็นแต่แรกแม่นบ่
เออ มันก็เห็นแต่แรก
เฮียนหอ
เนี่ย
ไปหน้าดิ
กระท่อมไปหน้าบ่นี่
ผมไปหน้า
เอาเอาเอา
เฮ็ดแนวใส่ขวดเออแนวไว้กระดาษ
นี่บ่โอ้ดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะ อ่ะหมู่เข้าเจ้า พักไปกินข้าวเบิดแล้วพี่น้องนะครับเดี๋ยว อัน <coughs> บรรยากาศยามมื้อเช้าการใช้เพิ่นก็ถ่ายไปเบิดแล้วล่ะนะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ ช่วงมื้อแลงเพิ่นคือสิบ่ได้มาดอกพี่น้องนะครับเพิ่นส่งสิย่างบ่ได้อยู่นะครับมื้อแลงจังสิได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> นะครับ เอา เอาอีหยังใส่หัวน่ะ <coughs> ไป ไปแม่
เพลงลงช่อง
ไป
ไปใช้ ไม่ไม่มีลิขสิทธิ์ด้วยหรอเพลงนี้นะ
ไปหากินข้าวไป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 
ของอัน พอดีแมนไหม สั่งมาหรอไหม
โอ้สั่งบ่เป็นแหมสั่งสู่กินนะ
เอาไหมล่ะ
สั่งเซเว่นแหม
แมนหนูมีหนูมีแอปเซเว่นอยู่
มีบ่
มีค่ะเอาอะไรไหมล่ะ
สั่งบ่เป็น
เอาเอาหยัง
เขากินอะไรอ่ะ
อันนี้หมดเนี่ยพี่เข็มจะเอาอะไรจะกินอะไรสั่งมาเดี๋ยวหนูจะเลือกให้
มันสิมีบ่น้อ เบิ่งแนวใดอ่ะเปิดให้อายเบิ่งแหน่
ได้แป๊บหนึ่ง โอ้จะเป็นห่อนเลย
เอาพี่น้องแซ่บรับคลิปนี้เอาซ้ำนี่สักก่อนเนาะพี่น้องบรรยากาศในมื้อเช้าบรรยากาศดีๆบรรยากาศใช่เราทายไปเบิดแล้ว
นี่ค่ะ
ออกมาสวยๆเดี๋ยวจะคลิปหนึ่งกับไข่แน่ดอกอืม เดี๋ยวสั่งข้าวกินก่อนหิวข้าว กันใจไว้ได้สิแต่ว่ามื้อแรกเรามาบ่ได้หรอก เราย่างบ่ได้ ส่งแล้วแต่ว่าก็เป็นห่วงเราอยู่ย่านเราไหล
อุ๊ย
นอนไหล ไหลตกจากที่นอน
เอาความดันเราอันนี้เด้
อืม
เราแก้ความดัน
ย่านเราไหลตกจากที่เราเฒ่าแล้วพี่น้องแต่ที่ตนอืม แล้วก็
วิเดือนนี้เราได้เงินอันนี่ล่ะ
อืม
ปาด
เงิน YouTube บ่
ปัว
เออแล้วก็จะไปปัวแล้ว
ปัวแบบโคตรปัว
โอ้ยไอ้อย่าไปกลัวขึ้นหนูเลยหนูกลัว
แล้วก็ อืม แล้วก็จะไปรักษาแล้วนั่นแหละ นะนะครับอยู่กับน้องๆสาวๆนางเอกหน่อยนางเอกใหญ่โอ้ยนางเอกใหญ่บ่มีมีแต่นางเอกหน่อย
นี่นางเอกไง
เออนางเอกหน่อยนางเอกจอยนางเอก
ไงวะ
นางเอกหน่อยนางเอกจอยนางเอก
ไงวะ
นางเอก
นี่เด้
ใหญ่เออเออใหญ่ใหญ่ใหญ่
เฮาต้องเป๊ะเฮาต้องปัวเฮาต้องเลิศ
นี่หยัง นี่หยังคือเป็ด
เพลงมันสหายสายเมา
โอ้
อย่าดู
เอาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านทุกๆคนอย่าเจ็บอย่าจนครับสวัสดีครับ
สาธุเฮงๆรวยๆค่ะ